เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายวรายุทธ ทองสุขผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีพรรคก้าวไกลเขตหนึ่งครับท่านประธาน วันนี้ผมจะขอร่วมอภิปรายสนับสนุนญัตติขอให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาช้างป่าและศึกษาแนวทางการแก้ ปัญหาช้างป่าอย่างยั่งยืนตามที่เพื่อนๆสมาชิกร่วมกันเสนอเข้ามาถึงสามญัตติครับท่านประธาน ท่านประธานครับ พอเราจะตั้งกรรมาธิการช้างป่าในครั้งนี้ ก็มีพี่น้องประชาชน ถามผมทุกครั้งที่ลงพื้นที่นะครับว่า สามปีก่อนสภาผู้แทนราษฎรของเราก็เคยศึกษาประเด็นนี้ไปแล้วจะศึกษาให้ซ้ำซ้อนอีกทำไม บ้างก็ว่าท่านผู้แทนจะประวิงเวลาอีกหรือเปล่า ทำไมถึงช้านัก พอฟังแล้วก็รู้ครับว่า ประชาชนเขาตั้งความหวังครับท่านประธานเขาติดตามดูพวกเราอยู่ ดังนั้นการตั้งกรรมาธิการช้างป่าในครั้งนี้ เราจำเป็นจะต้องต่อยอดจากครั้งที่แล้วรวมทั้งขยายขอบเขตการศึกษาให้ครอบคลุมในทุกมิติเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนและเป็นประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ตัวผมเองในฐานะผู้แทนราษฎรที่พี่น้องในพื้นที่ประสบปัญหาช้างป่า เช่นเดียวกับเพื่อนสมาชิกสสภาคตะวันออกของของพรรคก้าวไกลครับ มีข้อเสนอเบื้องต้นเพื่อให้คณะกรรมาธิการชุดช้างป่าชุดใหม่นี้นำไปเพื่อพิจารณา หนึ่งครับท่านประธานการสร้างเครื่องกีดขวางหรือแบรีเออร์หรือคูกั้นช้างซึ่งเดิมมีข้อเสนอให้สร้างรอบพื้นที่ป่า ซึ่งจะต้องใช้งบประมาณ จำนวนมากมาย ผมจึงอยากเสนอว่าในการศึกษาครั้งต่อไปเราจำเป็นจะต้องศึกษารายละเอียดว่าคูกั้นช้างที่เคยดำเนินการไปก่อนหน้านี้ประสบความสำเร็จในการกั้นช้างมากน้อยเพียงใด ผมเคยลงไปในหลายพื้นที่ก็พบว่าคูหลายแห่งพังทลายลง จากการกัดเซาะของน้ำหรือบ้างก็ถูกช้างป่าทำลายครับท่านประธานซึ่งนั่นแปลว่าท้ายที่สุดแล้ว มันไม่สามารถป้องกันช้างได้เลย หรือถ้าจำเป็นจะต้องสร้างอาจจะต้องมาดูกันว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ย ควรจะใช้คูกั้นช้างแบบใดที่เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์ของพื้นที่นั้นๆสองครับท่านประธานการนำเทคโนโลยีมาใช้ในระบบเตือนภัยช้างป่าผมคิดว่าในปัจจุบันโลกเราเนี่ยมีเทคโนโลยีและศักยภาพมากมายจากการใช้เครื่องมือต่าง เราอาจจะต้องเชิญกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยกันออกแบบระบบเตือนภัยในกรณีที่ช้างป่าบุกรุกเข้ามาในพื้นที่ทำมาหากินของพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้เตรียมรับมือ ล่วงหน้าครับท่านประธาน เช่น ถ้าพี่น้องประชาชนกำลังกรีดยางอยู่ แล้วมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าผ่านโทรศัพท์มือถือหรือหอกระจายเสียงว่าตอนนี้ช้างอยู่จุดไหนแล้วก็จะทำให้พี่น้องประชาชนได้เตรียมหลบภัยได้ทันท่วงทีอย่างน้อยก็น่าจะลดความเสียหายจากชีวิตได้ครับท่านประธาน ขณะเดียวกันนี่ก็เป็นอาจจะเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบภัยได้เพราะถ้าจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยรัฐบาลก็จำเป็นจะต้องวางโครงสร้างพื้นฐานเช่นไฟฟ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์ให้มีความพร้อมและความเสถียรซึ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่มีความมั่งคั่งมั่นคงในชีวิตและสามารถต่อยอดโอกาสให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้น สามต้องศึกษาเรียนรู้การแก้ไขปัญหาจากต่างประเทศ เพราะปัญหาช้างป่าไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับในต่างประเทศเช่นประเทศในแถบแอฟริกาหรืออินเดียก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ที่ประเทศอินเดียมีนักศึกษาวิศวกรรมเขาคิดค้นอุปกรณ์ขยายเสียงขนาดเบาไปติดตั้งกับโดรนเพื่อใช้เปิดเสียงผึ้งและเสียงสิงโตเพื่อทำให้ช้างกลัวไม่กล้าเข้าไปทำลายพืชผลทางการเกษตรหรือเข้ามาในเขตชุมชนของพี่น้องประชาชน ผมไม่แน่ใจครับว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จแค่ไหนแต่ไม่ว่าอย่างไรเราก็ควรจะต้องศึกษาเอาไว้ด้วยครับท่านประธาน หรือที่ทวีปแอฟริกาประเทศซิมบับเวและบอตสวานามีการอนุญาตให้เปิดล่าช้าง เพื่อลดปัญหาช้างป่าบุกรุกทำลายพื้นที่เกษตรกรรมและทำร้ายประชาชนเสียชีวิต ผมไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้สนับสนุนให้เรา ให้ประเทศไทยเรามีการล่าช้างนะครับช้างในบริบทของประเทศไทยไม่เหมือนที่อื่นแต่ถ้าเป็นสิ่งที่เคยเกิดบนโลกใบนี้ และถ้าเราจะทำรายงานนี้ให้สมบูรณ์ก็จำเป็นจะต้องศึกษาผลกระทบที่เกิดจากนโยบายที่ประเทศเหล่านี้ได้นำไปใช้กัน ท่านประธานครับสุดท้ายครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดส่งผลกระทบต่อจิตใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่รอยต่อตะวันออก คือใครจะต้องรับผิดชอบกับการแก้ไขปัญหาช้างป่า ปัญหาช้างป่าส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในหลายจังหวัดครับท่านประธานและปัญหาก็กระทบต่อประชาชนในหลายมิติตั้งแต่การดูแลช้างให้อยู่ในป่าการป้องกันไม่ให้ช้างเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของประชาชนการควบคุมประชากรช้างการเยียวยาความเสียหายจากชีวิตและทรัพย์สินการสร้างระบบเตือนภัยการสำรวจและเก็บข้อมูลต่างๆเป็นต้น ท่านประธานครับ ความเดือดร้อนอัดอั้นเจ็บปวดหัวใจที่เรื้อรังมานานของพี่น้องประชาชนการพยายามแก้ไข แต่ยังไม่คืบหน้าสักที อย่าให้พี่น้องประชาชนต้อง ร่วมกันสู้ครับ ร่วมกันเผชิญปัญหาอย่างโดดเดี่ยวอีกต่อไปเลยครับท่านประธานขอบคุณมากครับ